วันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คริสตศักราช สองพันยี่สิบ หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะ ช่อง YouTube Channel อี พี ที่ สี่ นะครับ ทักทายกัน ทักทายกันนะ ผมทายช้าต้องขออภัยนะ แต่ให้จำกัดคนละสามคำถาม แต่คำถามที่หนึ่ง หนึ่งแชร์ คำถามที่สอง สองแชร์ คำถามที่สาม สามแชร์นะ ดูดวงตรงนี้คนที่เดือดร้อนก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร คนไหนที่อยากจะร่วมบริจาค ผมมีบัญชีข้างล่าง คือธนาคารกสิกร ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หก คือปักหมุดไว้แล้ว เลขที่พร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เจ็ด หก แปด แปด นะ แล้วก็พิมพ์มาอย่างเงี้ยคำถามที่หนึ่งก็หนึ่งแชร์ หนึ่งยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่น ผมยกตัวอย่างลูกสาวผมนะ หนึ่งยิปซีคือชีวิต นะครับ ชื่อเล่นชื่ออมยิ้มนะครับ เกิดวันอังคารที่ สาม มีนาราศีกุม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีว่าตามด้วยคำถามเช่น หนูมีโอกาสที่จะเรียนจบปริญญาตรีไหมอ่ะ ขึ้นไพ่สิบถ้วยลูกสาวผมเรียนจบปริญญาตรีและเรียนเก่งมากนะครับ แต่นางเรียนเก่งแหละ ผมต้องพูดอย่างนั้นนะครับ นะ คุณเจี๊ยบอยู่ใช่ไหม คุณเจี๊ยบกดแชร์ให้ครูพัฒน์ยังครับ คุณเจี๊ยบนะครับ สิบเอ็ด ตุลานะครับ คุณเจี๊ยบครับ เกิดวันจันทร์ปีจอนะครับ ดีไม่ใช่เดือนเจ็ดนะ ความรักทะเลาะกับแฟนแล้วเขาบอกเลิกจะกลับคืนดีไหม เด็กแกว่งดาบนะ เด็กแกว่งดาบแปลว่าความคิดที่ยังมีความขัดแย้งกับเราอยู่ หมอพัฒน์ต้องบอกว่าต้องใช้เวลาเวลาในการที่จะมาพูดคุยกันนะ เราต้องใจเย็นหรือบางครั้งอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมง้อเขาหน่อยนะ ถ้าจะรอให้มาเรามาง้อ ถ้าจะรอให้เขามาง้ออาจจะไม่เป็นผลนะ อาจจะต้องใช้วิธีการติดต่อสื่อสารหรือ connection ติดต่อสื่อสารเข้าไปแล้วลองพูดคุยเขาดูนะครับนะ บางครั้งบางอย่างก็ปิดหูปิดตาบ้างถ้าเรารักกันอยู่เนาะนะครับ แต่ถ้าเราโมเดลร้อยเขามาง้อเขาเด็กแกว่งดาบเขาอาจจะไม่มาง้อเราก็ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เอามาต่อนะครับ ผมเดี๋ยวผมโอนไปนะครับนะครับ โอนแล้วก็ฝากสลิปได้นะครับ ผมจะได้สวดมนต์นะ สวดสวดคาถาอันนี้นะครับ เพราะว่าจะได้เราจะได้มีโชคเกี่ยวกับในสิ่งที่เราทำนะนะครับ สวดคาถานะครับเขาเรียกว่ารัตนปริตนะ คาถานี่ดีมากนะนั่นคือบอกไว้นะครับ นะนะครับยี่สิบสี่คือชีวิตน้องออม น้องออมทั้งหน้าใส่เลขหนึ่งไม่ได้ออมนะครับ ออมครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสี่ห้าปีมะเมียนะครับ ความรักจะเป็นยังไงครับ น้องออมครับ แล้วส่วนน้องออมต้องต้องขยายคำถามนะว่าสถานภาพตอนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์คำถามมาใหม่เนาะ เดี๋ยวหมอพัดรออยู่นะ นะครับ นะครับ เอ่อ น้องต้องถามแบบมีสตินะ ถ้าเป็นคำถามที่สองก็ใส่ยี่สิบสี่คือชีวิตสองตามด้วยชื่อเล่นโกโก้วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ด อ่า อ่า ยี่สิบสาม มกราคมสามสิบเอ็ดนะ ราศีมังกร ดวงไม่ดีความรักดูให้หน่อยครับ ก็ไม่เห็นเป็นไรครับ ใจเย็นๆ ดวงไม่ดีด้านไหนอ่ะ น้องต้องถามคำถามให้ชัดเจนแล้วโฟกัสไปเลย ว่าตอนนี้ความรักเราเป็นอย่างไร คือกำลังบอกว่าน้องอายุยังไม่เยอะนะ น้องเกิดปีศาจนะ อายุสามสิบใช่ไหม ตอนนี้อายุสามสิบสองใช่ไหม ดวงไม่มีความรักง่ายนิดเดียว สร้างโปรไฟล์ สร้างตัวเองให้มีตัวตนนะ คือตอนนี้น้องก็บอกสถานะก่อน น้องต้องบอกสถานะความรักของพี่ก่อนว่าน้องนี่สถานะความรักโสดไม่โสดมีคู่ครองแล้วพี่จะขยายความให้เนาะถามน่ะขนาดน้องยังคำถามไม่ตั้งคำถามไม่ชัดเจนเลยแล้วพี่ตอบชัดเจนได้อย่างไรล่ะน้องก็ยังไม่มั่นคงกับในสิ่งที่น้องต้องการอยากรู้เลยคือน้องมีในหัวสมองไงแต่น้องอยากอธิบายให้พี่ไม่เข้าใจเลยแล้วพี่จะอธิบายให้น้องได้เข้าใจยังไงแล้วความรักของน้องจะคลี่คลายไปได้อย่างไรล่ะคะให้คิดเป็นการบ้านนะให้คิดเป็นการบ้านนะ นะคะ นะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะขยายความมาหมอไม่ได้รำคาญหนูต้องขยายความมาให้ชัดเจนนะครับนะน้องนะนะขยายความมานะครับนะ คนที่ชัดเจนย่อมจะได้อะไรที่ชัดเจน ง่ายๆนะครับ ส่วนคนที่ทำอาชีพอะไรต่างๆผมไม่ดูถูกทุกอาชีพ ไม่ว่าเขาจะเป็นบ่อนโต๊ะการพนันอะไรผมมีหน้าที่แค่สื่อสารเพราะว่าพี่ชายผมคนหนึ่งเขาก็เป็นโต๊ะเป็นอะไรนะครับถามว่าผมสนับสนุนอะไรไหมผมไม่ขอพูดอะไรตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าทางผมเนี่ยมันเป็นทางในเรื่องของการสื่อสารมากกว่านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับผมบอกเลยนะครับว่ามีเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนทำเว็บทำอะไรขึ้นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับก็เขาทำขึ้นก็เป็นเรื่องของเขาเพราะทุกคนต้องทำมาหากินถูกไหมฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นิราพัฒน์ครับ กดว้าวว้าวมาให้ผมหน่อยนิราพัฒน์ครับ ตกเก้านะครับความรักขอฟันธงเลยนะครับว่าเราไม่บอกสถานภาพความรักของผมเราแค่บอกว่าความรักเป็นยังไงแต่เราไม่บอกเราไม่บอกนะครับว่าว่าเรายังไงเราต้องขยายความมากกว่านี้นะครับน้องอะไรนะครับน้องคนสวยนะน้องทันชนกนะเกิดปีสี่ห้านะตราบใดที่อายุยังไม่เกินยี่สิบสองปีความรักยังไม่ชัดเจนนะลูกนะนะฮะ นะชมพู่นะยี่สิบสี่คือชีวิตสองคือชื่อเล่นชื่อชมพู่นะอายุยี่สิบเจ็ดปีวันจันทร์นะวันมีเสน่ห์นะครับสามสิบพฤศจิกายนนะครับปีว่าตอนนี้ท้องอยู่ค่ะอยากถามว่าพ่อของลูกในท้องจะมาอยู่ด้วยกันตลอดไหมช่วงนี้แฟนขึ้นศาล ดูแลภรรยาเก่ารู้สึกเครียด ความไม่แน่นอนนะครับผมตอบยากครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟนะผมไม่อยากตอบเอาใจและผมไม่อยากตอบเอาใจและไม่เอาใจแต่ผมบอกว่าถ้าเราท้องอยู่จังหวะโอกาสเวลาดูที่ความพร้อมถ้าเขามีเงินมีทองเขาคงมาช่วยเหลือเราอยู่บ้าง นะเพราะไพ่อยู่นะฮะ ไพ่ตัวนี้นะครับหมายความว่าการพยาบาลหรือการดูแลรักษาหรือการส่งเสียหรือการที่ใช้ใจร่วมใจแต่ถามว่าเขาจะมารักเราคนเดียวไหมอย่าไปคิดอย่างนั้นสิ ก็ในเมื่อเขามีภรรยาเขาอยู่ นะเอาเป็นว่าคิดว่าเขาคงจะเราก็ยังมีส่วนได้หรือส่วนที่ดีหรือช่วยเหลือกันแบ่งปันกันนะนะนะ นะท้องซะด้วยนะขอลูกลูกมีบุญนะเนี่ยลูกมีบุญนะยังไงก็มาช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวหมอพัดนะลูกจะได้ออกมาแข็งแรงแข็งแรงนะแล้วก็อวยพรให้หมอพัดให้มีภรรยาอีกคนนึงนะเฮ้ยไม่ใช่หมอพัดไม่ใช่เจ้าชู้นะความหมายคือหมอพัดต้องให้คนท้องอวยพรให้หมอพัดได้ภรรยาที่ดีๆเพราะนี่หมอพัดโสดไงนะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับผู้หญิงหมอพัดเยอะแต่ว่าหมอพัดต้องการคนที่ดีเฉยๆนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ อ่ามาร่วมทำบุญได้นะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะน้องชมพู่นะครับนะเบอร์พระเพจศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เจ็ด หก แปด แปดนะครับนะครับออมเรื่องของความรักนะหนูทิ้งไปก่อนได้ไหมลูกหมอพัดไม่ได้รำคาญนะแต่หมอพัดเปิดมาบอกบอกว่าหนูต้องใส่ใจในเรื่องของการทำมาหากินการเงินหรือการเรียนนะลูกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ แชร์แล้วก็จริงค่ะคนสวยมนทิชตามนทิตาต้องพิมพ์งี้ลูกยี่สิบสี่คือชีวิตหนึ่งนะครับหนึ่งแชร์ หนึ่งคือหนึ่งแชร์ คำถามหนึ่งคำถามที่สองสองแชร์คำถามที่สามสามแชร์ยกตัวอย่างคำถามที่หนึ่งอ่าหนึ่งแชร์ออกไปแล้วหนึ่งยี่สิบสี่คือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์มานะคะมนทิตาคนสวยนะครับรับรองหมอพัดจะตอบให้สุดซึ้งเลยแหละค่ะนะฮะหนูต้องพิมพ์ให้มาชัดเจนนะลูกนะแล้วหมอพัดจะตอบให้ชัดเจนนะหมอพัดรออยู่คนตอนนี้คนน้อยไม่ต้องกลัวหรอกครับคนไม่ถึงห้าสิบคนนะครับหมอพัดตอบทุกคนนะครับนะพัทธิลาคนที่วันพุธใช่ไหมวันกวางสามสิบเอ็ดมีนาสี่สองราศีมีนคนที่ดูอยู่เขาจริงจังจริงใจไหมนะครับ หมอพัดบอกไปคำถามไปยังหมอพัดบอกงี้เดี๋ยวขยายความว่าให้ดูดูกันไปก่อนได้ไหมครับเขาดูดูกันไปก่อนก็คือดูว่าเขานั้นทุ่มเทกับเราสมเหตุสมผลไหมเขารับวงคมในไหมเพราะเวลาขึ้นขยายความคือ Queen of ถือไม้เขาเขาทำอะไรให้มีความรู้สึกว่าเพิ่มมูลค่าชีวิตเราไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะนะนะถ้ามีความรู้สึกว่าเขาวิบวับวิบวับเกินไประวังนะระวังไว้นะครับนั่นคือสิ่งบอกนะพัทธิลานะครับอ่านิลาพัฒน์นะครับผมบอกให้ดูกันดูกันง่ายนิดเดียวเวลาดูว่าผู้ชายมันรักจริงเนี่ยมันจะต้องแสดงตัวตนเลยนะถ้าผู้ชายไม่รักจริงมันจะบอกเลย เฮ้ยเรื่องประสบการณ์เรื่องของความรักนี่หมอพัดผ่านมาเยอะนะดูดวงผ่านมาเยอะเป็นหมื่นดวงนะ มนทิตาจ้ามนทิตาขาคนสวยนะครับหมอพัดรออยู่นะหนูต้องพิมพ์เลขหนึ่งยี่สี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์นะกดแชร์ไปแล้วใครกดแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับใครแชร์ครูพัดขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะครับนะกดแชร์ไปแล้วนะครับนะครับ อืม อะไรของเขาเนี่ย <laughs> ซึ้งหรือไม่ซึ้งมันก็แล้วแต่เธอใช่ไหม รักหรือไม่รักมันก็แล้วแต่ใจนะครับ มนทิ ทิตาหนูมาเจอหมอที่ดูดวงค่อนข้างที่จะแพงแล้วนะลูกตอนนี้เป็นโอกาสดีที่หนูดูดวงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหน้าไมค์ตรงนี้นะครับเพียงแต่หนูอ่าพิมพ์ในนี้นะหนึ่งยี่สี่คือชีวิตนะครับนะมาแล้วนะยี่สี่คือชีวิตหนึ่งตอนนี้โสดใช่ไหมครับคนสวยโสดได้ไงวะเนี่ยทำไมคนสวยต้องโสดวะเมื่อไหร่จะมีแฟนคะเกิดอุ๊ยอายุยังไม่เยอะ อายุประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีเองโอ้ยนะครับนั่นคือสีบอกไว้ราศีกันด้วยอุ้ยราศีเดียวกันปีเดียวกันอีกต่างหากนะอุ้ยพระเจ้าพระเจ้า มาช้ามาช้าดีกว่าไม่มาลูกความรักนะเดี๋ยวดูดูดวงให้นะคนสวยนะอืมอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับโอ้ปีนี้ไม่โดดเด่นเรื่องของความรักเลยนะครับหนึ่งประเด็นนะครับสองนะครับแต่เราจะมีความรักเข้ามาเนี่ยแต่ดวงชะตาดวงเนี้ยเปลี่ยนแฟนบ่อย ฉะนั้นเวลารักใครอย่าอย่าลึกซึ้งนะถ้ารักใครลึกซึ้งทีไรเดี๋ยวเขาจะเจาะไข่แดงบ่อยๆครั้งนะลูกนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาสามไม้ขึ้นสามไม้เนี่ยเวลาเราจะเลือกรักใครเลือกคนที่มีฐานที่แข็งแกร่งในเรื่องของการเงินการทองหรือทำธุรกิจบ้างหรือทำธุรกิจส่วนตัวที่ค่อนข้างที่จะมีเงินมีทองถึงจะดีนะลูกนะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเห็นไหมไพ่ขึ้นสามไม้ดวงชะตาหนูเปลี่ยนแฟนบ่อยหรือมีแฟนมาหลายคนหรือมีคนเข้ามาหลากหลายนะครับฉะนั้นเอาละเริ่มละเริ่มสตาร์ทละแต่ว่าปีนี้ยังไม่โดดเด่นเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะลองดูไปปลายปีหกสามแล้วก็เข้าไปที่ปีหกสี่นะเดี๋ยวหนูจะมีบางทีอาจจะเข้ามาซ้อนๆด้วยก็ได้หนูยังมีโอกาสได้เจอความรักที่ ที่หลากหลายเข้ามานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ผมปักหมุดข้างล่างเห็นไหมครับที่ชื่อว่าธรรมะธรรมรันกรใครเห็นผมปักหมุดบัญชีข้างล่างบ้างครับทางเพจนะครับที่ชื่อบัญชีธรรมนัสธรรมวรันกรนะฮะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกใครเห็นไหมฮะเห็นไหมเอ่ยนะเห็นไหมถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมพิมพ์ซ้ำนะครับนะครับ เอ่อ เห็นไหมเอ่ยนะครับอืม นะครับ ศูนย์ สาม นะครับ กสิกรนะครับธนาคารก กสิกรนะครับแล้วก็เบอร์พร้อมเพย์นะครับ หรือเบอร์พร้อมเพย์นะศูนย์ นะครับ พร้อมเพย์อ่านะครับเอาผมปักนี้ไปนะครับโอเค นะครับอ่านะครับ ที่ทุกคนครับที่เห็นเห็นเห็นผมปักหมุดไว้ไหมครับถ้าเห็นปักหมุดช่วยกดว้าวๆมาหน่อยนะทางเพจเอ่อหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับนะครับถ้าเห็นถ้าเห็นเบอร์ปักหมุดช่วยช่วยกดอ่าว้าวๆมาด้วยนะครับนะครับ เนาะเห็นไหมครับ อ่านะครับน้องสวยๆเมื่อคู่เนี่ย หนูเป็นคนช่างเลือกหรือเปล่าเนาะถ้าต้องขอติเตียนนิดนึงนะครับหนูเป็นคนช่างเลือกไหมลูกอะไรนะหนูชมพู่ บุ๊กไม่ครับบุ๊ก บุ๊กไม่ครับคืออะไรครับอ๋อไม่เห็นใช่ไหมบุ๊กอ๋ออ๋อเดี๋ยวเขาปักหมุดไปแล้วบุ๊กมีคำถามหนูอย่างเงี้ยหนึ่งยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมาเลยนะบงน้องบุ๊กนะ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 เอามาดูคำถามที่สองก่อนดีกว่านะครับคำถามที่สองของน้องมนทิตานะมนทิตานะการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะวันศุกร์ด้วยเก้าและสี่หนึ่งปีขาปีเดียวกันหนูหนูทำอะไรเกี่ยวกับเว็บพนันด้วยไหมหนูเป็น พี อาร์ เว็บการพนันอะไรด้วยไหม <laughs> คือทำไมการเงินมันขึ้นดีวิวอ่ะหนูอาจจะมีโชคเกี่ยวกับการพนันขันต่อแต่หมอว่าท่านไม่ได้ให้ลงไป เราต้องดูด้วยว่าเรามีดวงทางนั้นนั่นไหมนะฮะถ้าไม่มีดวงทางด้านนั้นก็ช่วงนี้หนูเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้นะเช่นการไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือ คดีเฮี้ยนๆเช่นรถคว่ำรถอะไรเครื่องบินตกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะนะแต่ถ้าหนูมีดวงกับเว็บพนันอะไรก็แล้วแต่หนูก็อาจจะมีโชคแต่หรือบางทีอาจจะไปทำธุรกิจอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะนะเช่นว่าเป็นตัวแทนเป็น พี อาร์ ให้กับเว็บพนันอะไรเงี้ยเพราะน้องสวยๆของครูพัฒน์ทำเว็บพนันเยอะไงถ้าเป็น พี อาร์ ให้กับเว็บพนันเยอะหลายคนมันเป็นอาชีพของเขาอ่ะพี่ไม่ว่าอะไรหรอกนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะนะฮะเอาเป็นว่าการเงินการทองช่วงนี้ถ้าหนูมีดวงเกี่ยวกับการพนันหนูจะขึ้น แต่ถ้าไม่มีการพนันเลยหนูไม่ต้องหนูไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวมันเลย มันคือสิ่งที่บอกไว้นะคะนะคะนนทิตานะคะแต่คราวนี้มาดูขยายความนิดหนึ่งเดี๋ยวหาว่าอย่างนี้อย่างนี้หนูช่วงนี้ถ้าใครใช้ใครบอกให้หนูเอาเงินใครยืมเงินหนูหนูจะไม่ได้คืนนะครับแล้วใครหนูสั่งซื้อของอะไรก็แล้วแต่แล้ว เป็นของที่ออนไลน์ของออนไลน์บางสิ่งบางอย่างหนูอาจจะไม่ happy ก็ได้นะถ้าโอนเงินไปก่อนฉะนั้นจะซื้อของช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วระวังสิ่งของเสียหายด้วยนี่ตอบยาวนิดนึงนะน้องหนูมนทิตานะนะครับนะขอไพ่ขึ้นห้าเหรียญช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จ้าแชร์ไปแล้วสามครั้งขออีกคำถามได้สิคะแต่เวลาหนูเวลาคำถามที่สองหนูก็ว่าสองยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบนะครับต้องใส่เลขสองไว้ด้วยนะสองยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบสิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าปีจอใช่ไหมครับวันจันทร์ราศีกันโอ้โหราศีกันด้วยอยากถามความรักจะเป็นยังไงบ้างครับอกหักช้ำตมระกมระทมใจนะครับมีโอกาสที่อกหักช้ำตมและระทมใจนะครับไพ่ขึ้นสามดาบทะลุหัวใจอ่ะคือหมอพัดเป็นคนที่ต้องตอบตามดวงนะลูกมันอาจจะไม่ถูกใจหนูก็จริงอยู่นะครับแต่แต่หมอพัดต้องขอโทษและขออภัยนะถ้าตอบไม่ตรงใจลูกนะครับช่วงนี้อย่ารักใครอย่าทุ่มเทเขาเยอะนะครับนะยังไงขอให้คุณเจี๊ยบเนี่ยคือราศีกันเป็นราศีที่เสียสละนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับยังไงก็ขอให้ดูแลรักตัวเองให้เยอะๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับท่านใดที่โอนเงินมาแล้วฝากสลิปหรือทักที่เพจผมขอขอบคุณมากๆนะครับนะ ขอบคุณมากๆขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ช่วงนี้ระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็ใช้สติในการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยนะครับ ก็ต้องว่ากันไปนะครับนะฮะนะครับผมดูดวงให้ทุกคนนะครับผมดูดวงให้ทุกคนนะบางคนบอกน้อยใจจังเลยหมอสงสัยดูให้เฉพาะคนที่โอนเงินนะไม่เกี่ยวฮะผมดูดวงให้ทุกคนใครรู้ใครรู้จักผมรู้เลยว่าผมเป็นคนดูดวงให้ไม่ คนที่บริจาคก็ถือว่าเขาอยากจะช่วยนะครับคนที่ไม่บริจาคเขาอาจจะไม่พร้อมหรือเขาเดือดร้อนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ฉะนั้นผมบอกเลยนะครับผมดูดวงให้ทุกท่านนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แต่บางคนต้องแก้เคล็ดนิดนึงเช่นว่าเฮ้ยคนไหนอยากมีบุตรคนไหนอยากสมหวังอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้องผมก็ต้องแบบบอกไปในทางที่ที่ที่อ่าตรงที่ว่าให้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเนาะ นะครับ นะครับ อ่า นะครับ อ่า นะครับ น้องกฎชพรต้องขออภัยนะลูก หนูแก้เคล็ดหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ให้หนูกรวดน้ำกดส่วนให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับ อ่าเอามาดูต่อต่อนะครับ พิมพ์อย่างนี้นะครับ น้องตีค่ะ น้องตีต้องพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับ พูดตรงมากค่ะนะพูดตรงมากค่ะ ต้องขออภัยนะ อาจจะตรงไปละ ผมตรงไปหรือผมปากหมาใครต้องขออภัย วันนี้ผมพยายามพูดที่สุภาพที่สุดนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนะครับ ผมต้องต้องขออภัยถ้าพูดแล้วอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจใครนะฮะนะครับยิปซีคือชีวิตแชร์และน้องต๊อปนะฮะราศีกุลนะจะจะได้เงินซื้อรถคันใหม่ไหมน้องต๊อปครับ น้องต๊อปครับ น้องไม่สมควรจะออกรถภายในสองปีนี้ ถ้าน้องออกรถภายในสองปีนี้น้องไม่ใช่แช่งนะครับ น้องจะมีความเสียหายมากในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ คือน้องอยากได้รถอะไรอดทนหน่อยได้ไหมลูกนะครับ เพราะว่าไพ่ขึ้นแฮงแมนนี่ไม่ค่อยสวยงามเรื่องการออกรถออกลาเลยนะครับ ต้องขอพูดนะ ตรงมากค่ะ ทุ่มเทไปลึกมาก สุดท้ายก็โดนทิ้ง ฟังนิดนึงนะครับ น้องมนทิตานะครับ สิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่มองผอพัฒน์มองเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ มองเห็นคือหลายสิ่งหลายอย่างของเราเนี่ย เรายังเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาอยู่นะครับ นะฮะ นะครับ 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 น้องถ้าน้องมีดวงเรื่องเรื่องการพนันขันต่อ คือไพ่ Devil ต้องแปลให้ถูกนะ บางคนบอกเฮ้ย Devil ขึ้นมามึงอย่าเล่นการพนันนะมึงจะเสียหาย ไม่ใช่นะฮะ บางคนต้องถามเขาว่าดวงเขาขึ้นกับการพนันไหม ถ้าดวงเขาขึ้นกับการพนันก็ happy แล้วไง ก็ต้องเขาก็เป็นก็เป็นสิทธิ์ของเขาไง เข้าใจใช่ไหมฮะ มันมันเป็นเฉพาะบุคคลนะครับ มันเป็นเฉพาะบุคคลนะ ฉะนั้นน้องเขาขึ้นไพ่ Devil ดวงน้องเขาอาจจะถูกการพนันขันต่อเล่นหวยเล่นเบอร์เล่นเว็บ หรือคาสิโนก็เป็นสิทธิ์ของน้องเขานั่นคือสิ่งบอกไว้นะครับ นะ นะ แต่ไม่เป็นไรน้องมนทิตา น้องจะเจอคนดีๆนะนะฮะในเรื่องของความรักนะ แต่เรื่องการพนันขันต่อนะบอกว่าเป็นเป็นสิทธิของบุคคล แต่น้องมีโชคทางด้านนั้นนะคะ นั่นคือจะบอกนะ นะครับ ดูหน้าไมค์เสียตังค์ก็ดูฟรี ดูหน้าไมค์ตรงนี้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย แค่มีช่องทางในการบริจาคช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับ ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หก แต่เวลาดูหน้าไมค์ถ้าเราอยากดูดวงฟรีเรื่องอยากจะลองวิธีการง่ายคือ หนึ่งคำถามที่หนึ่ง หนึ่งแชร์คำถามที่สอง สองแชร์คำถามที่สาม สามแชร์คำถามที่หนึ่งก็หนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะคะนี่นะครับรบกวนอ่านหนูไหมคะอ่านแล้วที่อ่านแล้วนะคะ หมอพัดอ่านแล้วนี่ลูกหมอพัดบอกขยายความหน่อยก็ได้นะครับ คือเรื่องราวของหนูนะเรื่องเลิกลาภรรยาเก่า คือหนูหนูอย่าเอาใจตัวเองเป็นศูนย์ศูนย์กลางลูกหมอพัดกำลังบอกผู้ภาพภาพรวมของเราก่อน คืออย่างนี้ชมพู่สิ่งที่หมอมองมองภาพมองเห็นน่ะ คือหนูบอกว่าพ่อของลูกในท้องอ่ะเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไหม เพราะมีการแข่งแย่งเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลน่ะ เข้าใจไหม แล้วไพ่มันขึ้นสังฆราช แปลว่ามันมีส่วนได้ส่วนเสีย ฉะนั้นแปลว่าศาลเนี่ยเขาเป็นคนตัดสินใจ แล้วเขาก็หนูจะได้ส่วนส่วนที่ได้คือส่วนหนึ่งอ่ะลูก เข้าใจไหม แต่เราไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในลูก มันก็จะมีทั้งส่วนได้ส่วนเสียไง เข้าใจไหมครับศาลเขาจะใช้ดุลพินิจตรงนี้นะครับลูกหนูอย่าเพิ่งเครียดเลยลูกเป็นกำลังใจให้มันยังมีสิ่งที่ดีอยู่แก้ไขเป็นเชิงบวกอยู่แต่ถ้าหนูบอกว่าหนูจะเอาสามีคนนี้หนูจะเอาผัวคนนี้กลับมาคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ใช่ขนาดนั้นมันเป็นระดับกลางๆมีเดียมมันเป็นแค่แบบมีความรู้สึกว่าเชือนแชร์ซ้ายขวาแหมเขาก็มีภรรยาหนึ่งคนแล้วเขาก็มีหนูด้วยถูกไหมคะฉะนั้นน่ะหนูต้องใจเย็นๆนะครับหมอเข้าใจความรู้สึกนะหมอเข้าใจความรู้สึกแต่เพียงแต่บอกว่าหมอพูดบนพื้นฐานความเป็นจริง เวลาศาลตัดสินอะไรมาเนี่ยเราก็เราก็ได้ดีในส่วนในส่วนที่จะได้นะครับไม่ได้แย่เกินไปนะลูกนะครับเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะเนาะ คุณตีครับเดี๋ยวคุณพิมพ์วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมาให้หมอภัทรด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับเมทิเนียทำแบบที่จะพิมพ์นะหนึ่งยิปซีคือชีวิตตามที่ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมานะครับ อาแชร์แล้วสี่กลุ่มค่ะใบเฟิร์นนะครับสมัครงานแม่บ้านธนาคารเรียนต่อขนตาหนูต้องถามทีละอย่างสิคะลูก หนูพิมพ์อย่างนี้นะครับหนึ่งยิปซีคือชีวิตตามที่ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ไม้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวคำถามเรื่องต่อเรียนขนตาเดี๋ยวขนตาหนูคำถามคำถามที่สองนะครับเรื่องสมัครแม่บ้านยังไม่ชัวร์มีตัวเลือกเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะครับลูกนะครับ ยังไม่ค่อยชัดเจนหนูลองไปสมัครงานงานเสริมเพิ่มเติมด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเรื่องแม่บ้านครูพัฒน์ไม่ชัวร์ถามว่าได้ไม่ได้หมอพัฒน์ตอบไม่ได้ขนาดนั้นแต่หมอพัฒน์บอกว่าไม่ชัวร์สักเท่าไหร่ฉะนั้นลองไปสมัครงานอื่นเสริมเพิ่มเติมด้วยนะคะส่วนเรื่องการขอต่อขนตาเดี๋ยวหนูพิมพ์มาใหม่นะครับนะครับนะครับมีเลขที่บัญชีนะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะร่วมช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวครูพัฒน์ได้นะครับกดแชร์เอาไปครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยหมอพัฒน์ขอลง อี พี ที่สี่ก่อนนะครับอย่าลืมไปกดติดตามดูย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel หมอภัทรยี่สิบสี่โคราชด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวหมอภัทรขึ้น YouTube ใหม่นะครับกดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งชื่อหมอภัทรยี่สิบสี่โคราชประกาศประกาศประกาศหมอภัทรมีไอ้นั่นด้วยเดี๋ยวหมอภัทรมีเพจอีกเพจหนึ่งเป็นเพจของลูกสาวดูดวงแม่นมากมากเลยชื่ออมยิ้มทาร์ดไดอารี่เลยเลยลืมไปกดติดตามนะภาษาอังกฤษนะอมยิ้มทาร์ดไดอารี่แถมดูดวงถูกด้วยคำถามละยี่สิบสองบาทนะแม่นสุดแว่นเลยถ้าไม่แม่นโอนน้องเขาเอินเงินคืนด้วยนะนะบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวลงไอ้เชนนี้ก่อนนะครับ